สวัสดีค่ะ พบกันในวันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ในรายการรู้ฟ้ารู้ฝนกับคนระบายน้ำ เป็นรายการที่รายงานข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศ ปริมาณฝนที่ตกในกรุงเทพมหานคร การขึ้นลงของน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา กิจกรรมต่างๆที่สำนักการระบายน้ำจัดขึ้นในแต่ละวัน รวมถึงข้อมูลอื่นที่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สภาพอากาศทั่วไปนะคะร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักสะสมไว้ด้วยนะคะ สำหรับในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด กันยายนนี้ ร่องมรสุมจะยังคงพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น และในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายน จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากทะเลจีนใต้เคลื่อนเข้ามาปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามนะคะ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้น อยู่ในเกณฑ์กระจายถึงเกือบทั่วไปค่ะ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกานะคะกรุงเทพมหานครมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางโดยทั่วไป ปริมาณฝนสูงสุดอยู่ที่บริเวณพื้นที่เขตทวีวัฒนา สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะคะ ทางฝั่งพระนครสูงสุดที่บริเวณพื้นที่เขตคลองสามวา สามสิบ มิลลิเมตร โดยทั่วไปของพื้นที่นะคะ ต่ำกว่า สามสิบ มิลลิเมตรค่ะ และสถานการณ์น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้นะคะ น้ำทะเลหนุนสูงสุดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง แปดสิบห้า เซนติเมตร และน้ำลงเต็มที่เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ และคุณผู้ชมนะคะ ยังคงสามารถส่งข้อแนะนำหรือติชมรายการมาได้ ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ ขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความระมัดระวังเนื่องจากถนนลื่น พกอุปกรณ์ในการกันฝนติดตัวกันไปด้วย รักษาสุขภาพทุกท่าน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการรู้ฟ้ารู้ฝนกับคนระบายน้ำในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
มา พาให้ฉันได้ออกไป และมีชีวิตที่แสนงดงาม ได้มีวันที่แสนดี รู้ว่ารักมีคุณค่า เมื่อมีเธอมาเคียงข้างกัน